สวัสดีครับ ก่อนนอนค่ำคืนวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูกบพ่อแม่พันธุ์ที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับ กบนี้เลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ อนาคตเพื่อนำไว้ขยายเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ เลี้ยงไว้ก็ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ นี่นะครับ อายุยังไม่ครบสองเดือนนะครับ ดูครับ อาหารให้กินตลอดนะครับ อาหารไม่ขาดนะครับ เข้าถุงที่สองแล้วนะครับ ดูครับ ตัวใหญ่นะครับ เลี้ยงให้เขากินอิ่มโตแข็งแรงนะครับ ปีหน้าจะผสมไว้ทำพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ กบที่เกษตรตัวน้อยเพาะเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อาหารผมให้วันละครั้งนะครับ ช่วงโตนะครับ ช่วงเล็กอาจจะให้เช้า แล้วก็เย็นนะครับ แต่พอโตมาผมจะให้สองคาบนะครับโอ้แก้ไขได้ผมจะให้หนึ่งคาบนะครับ ให้ช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะครับ เดือนหน้าเข้าฤดูหนาวแล้วอาหารน่าจะไม่เปลืองนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ครบสองเดือนดีนะครับ แต่ก็ตัวโตถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนการเปลี่ยนน้ำก็จะเปลี่ยนทุกสองวันนะครับ เพราะว่าบ่อเล็กนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ภายในปีหน้านะครับ นี่นะครับ กบอายุยังไม่ครบสองเดือนนะครับ นี่นะครับ ลงไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับ ซื้อมาตัวละสองบาทนะครับ นี่นะครับ ถือว่าตัวใหญ่โอเคนะครับนี่ นี่นะครับ ปีหน้าก็จะมีลูกกบไว้เพาะขายในตามหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใด เก่งในการเพาะเลี้ยงกบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ กบกี่เดือนกี่ปีเริ่มเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะครับ ผมมือใหม่นะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ในการเพาะเลี้ยงกบนะครับ เพิ่งเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ แต่ก็โตเร็วนะครับ เพราะว่าอาหารให้จะไม่ขาดเลยนะครับ นะครับ บ่อรวมๆที่เลี้ยงไว้จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูครับนี่ข้างบนจะติดโซลาร์เซลล์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับนี่ กว้างสองเมตรยาวสองเมตรนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามช่องน้อยๆของเกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ นี่นะครับ เอ่อ เป็นกบนานะครับ อนาคต จะเลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ กบที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับเออ นี่นะครับ มีน้อยนะครับ แต่มีพอได้คุยได้พูดกับเขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ